นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยกับสื่อมวลชนถึงความคืบหน้างานเคาท์ดาวน์ภูเก็ตว่าลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลศิลปินสาวชาวไทยชื่อดังระดับโลกแห่งค่าย วาย จี Entertainment ยืนยันว่าจะมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดภูเก็ตโดยภายในสัปดาห์นี้จะมีการเซ็นสัญญาร่วมงานอย่างเป็นทางการรัฐมนตรีท่องเที่ยวยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสำหรับความคืบหน้าของเรื่องดังกล่าวนั้นเบื้องต้นเอเจนซี่ฝั่งไทยที่ทำหน้าที่ประสานคอนเฟิร์มว่าศิลปินสาวจะสามารถเดินทางมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ได้อย่างไรก็ตามยังต้องรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก่อนถึงจะยืนยันได้อย่างแน่นอนว่าลิซ่าสามารถเดินทางมาร่วมงานเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง ที่ภูเก็ตได้สำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์แห่งเกิร์ลกรุ๊ปเป็นศิลปินชาวไทยสุดฮอตเบอร์ต้นๆของโลกในขณะนี้มีกำหนดที่จะมาร่วมกิจกรรมเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดภูเก็ตร่วมกับแอนเดรียโบเซลีนักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาลีด้านแอนเดรียโบเซลีก่อนหน้านี้คอนเฟิร์มร่วมงานเคาท์ดาวน์แต่ยังรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเช่นกันล่าสุดทางผู้จัดงานก็ได้ปรับเปลี่ยนให้ลิซ่าแบล็คพิงค์และแอนเดรียขึ้นแสดงบนเวทีสะพานสารสินจังหวัดภูเก็ตโดยมีโปรแกรมให้ทั้งคู่แสดงคู่กันบนเวทีด้วยโดยจะมีการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติงบประมาณในการดำเนินการครั้งนี้ประมาณร้อยล้านบาทเฉพาะส่วนของค่าตัวนอกเหนือจากลิซ่าแบล็คพิงค์และแอนเดรียโบเซลีแล้วก็จะมีการหารือเพิ่มเติมว่าจะดึงศิลปินชาวไทยคนไหนขึ้นเวทีเคาท์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ตอีกเนื่องจากมีกำหนดเวลาจัดงานไว้สามชั่วโมง ทั้งนี้กระทรวงการท่องเที่ยวได้ตั้งเป้าผลักดันงานเคาท์ดาวน์ภูเก็ต สองพันยี่สิบสอง ให้เป็นอีเวนต์ระดับโลกโปรโมทภูเก็ตในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลกสร้างกระแสความสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้มาเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นหลังอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดมาอย่างยาวนานร่วมสองปี ส่วนงบประมาณที่เหลือนั้นเช่นค่า organizer ค่าวงดนตรีค่าเวทีแสงสีเสียงค่าจัดแสดงพลุและอื่นๆจะขอความร่วมมือจากภาคเอกชนเป็นสปอนเซอร์คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปเรื่องการจัดงานเคาท์ดาวน์ภูเก็ตทั้งหมดภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้